Thank God for Jesus.
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระเยซู คริสต์
Thank God that He came
ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงเสด็จมา
so that we can be part of the kingdom of light.
เพื่อที่เราเองจะได้มาเป็นส่วนหนึ่งในอาณาจักรแห่งความสว่าง
Hello, everyone. About 18 years ago, God put a vision in our hearts.
สวัสดีทุกคนนะครับ เมื่อประมาณ 18 ปีที่แล้ว พระเจ้าได้ใส่นิมิตเข้ามาภายในใจของเรา
Which moved us to launch our ministry here in Thailand.
จึงทำให้เราได้ก่อตั้งพันธกิจรับใช้ขึ้นมาในประเทศไทย
As we followed the plan and the vision of God,
เมื่อเราทำตามแผนการและนิมิตของพระเจ้า
today we are seeing lives transformed and impacted by the gospel.
แล้วในวันนี้เราได้เห็นชีวิตผู้คนมากมายที่ได้รับผลกระทบ ได้รับการเปลี่ยนแปลงไปด้วยพลังของข่าวประเสริฐ
Through church planting in various cities,
โดยการก่อตั้งคริสตจักรขึ้นมาในหลายๆจังหวัด
through our online Bible school,
ผ่านทางโรงเรียนพระคัมภีร์ออนไลน์ของเรา
through leadership training,
ผ่านทางการฝึกฝนผู้นำ
and also through partnership with other Christian organizations.
และก็ยังรวมไปถึงการเป็นหุ้นส่วนกับพันธกิจรับใช้คริสเตียนอื่นๆด้วย
We are continuing to see the gospel advanced through this ministry.
เราจึงได้เห็นการขยายตัวหรือว่าข่าวประเสริฐของพระเจ้านั้นยังคงทำงานอย่างต่อเนื่องโดยผ่านทางพันธกิจรับใช้แห่งนี้
But we're fully aware that all these things would not have been accomplished without faithful partners like you.
แต่เราก็รู้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้เลยถ้าคุณเองไม่ได้เป็นหุ้นส่วนที่มีความซื่อสัตย์ในการรับใช้ร่วมกันกับเราผ่านทางพันธกิจนี้
Throughout all these years, you have stood with us in faith.
ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาคุณเองได้ยืนหยัดร่วมกันกับเราในความเชื่อ
You have prayed for us,
คุณเองได้อธิษฐานเผื่อเรา
and you have generously given into this ministry.
แล้วคุณเองก็มีหัวใจที่ให้การสนับสนุนด้านการเงินกับพันธกิจรับใช้แห่งนี้มาเสมอ
And so we want to take this time to convey our gratitude to you.
เราจึงอยากจะใช้เวลานี้ที่อยากจะขอบคุณทุกๆคนจริงๆ
Thank you for partnering with us in this vision that God has given.
และขอบคุณที่คุณเองได้เป็นหุ้นส่วนให้การสนับสนุนในพันธกิจรับใช้แห่งนี้ซึ่งเป็นไปตามนิมิตของพระเจ้า
God has greater things for us to accomplish together.
และพระเจ้าเองก็ได้เตรียมสิ่งยิ่งใหญ่ไว้เพื่อที่เราเมื่อร่วมกันแล้วจะทำให้สิ่งเหล่านั้นสำเร็จลงได้
So let's continue to partner together
ก็อยากจะหนุนใจให้เราที่จะเป็นหุ้นส่วนร่วมกันต่อ ไป
and see this nation and this world touched by the power of God's grace.
เพื่อเราจะได้เห็นคนในประเทศของเราและก็รวมไปถึงคนทั่วโลกเลยที่จะได้รับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงด้วยข่าวประเสริฐแห่งพระคุณของพระเจ้า
Once again, thank you and God bless you.
ก็อยากจะขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งและขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
Well, good morning, everyone, and welcome to a Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
Well, Christmas is round the corner again.
คริสต์มาสก็ใกล้จะถึงเต็มทีแล้วนะครับ
And so at our church, at our ministry, we are preparing for different kinds of Christmas outreaches and Christmas celebration.
ก็ตอนนี้ในคริสตจักรของเราพันธกิจรับใช้ของเราเองก็กำลังเตรียมงานในเรื่องของคริสต์มาสนะครับในด้านต่างๆเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกไปประกาศหรือว่าการจัดงานเลี้ยงคริสต์มาสในแคมปัสต่างๆ
And we are getting ready to welcome our short <laughs> winter here in Chiang Mai.
และเราเองก็ยินดีต้อนรับนะครับแล้วก็พร้อมแล้วสำหรับฤดูหนาวของเชียงใหม่
And if you come to Chiang Mai during this winter,
ถ้าในช่วงฤดูหนาวนี้คุณมาเที่ยวที่เชียงใหม่
please plan to visit our church, worship with us.
ยังไงอย่าลืมที่จะวางแผนมาเยี่ยมเรามานมัสการร่วมกันกับเราที่คริสตจักรด้วยนะครับ
But wherever you are,
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ก็ตาม
I hope that you will take this season to remember the love of God for you.
ผมก็หวังว่าคุณจะใช้ช่วงเวลานี้ในเทศกาลนี้เนี่ยเป็นการรำลึกถึงความรักที่พระเจ้าทรงรักคุณ
The birth of Jesus Christ is one of the most wonderful events in history.
การบังเกิดของพระเยซูคริสต์ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งในประวัติศาสตร์
And think about it, God loves us so much
ลองคิดดูนะคะว่าพระเจ้าเองทรงรักเราอย่าง มากมาย
that He sent His Son to be our sacrifice.
พระองค์จึงได้ส่งพระบุตรของพระองค์มาเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปให้กับเรา
Throughout the year, we celebrate so many different things in life.
ตลอดระยะเวลา1ปีที่ผ่านมาเราเองก็ได้ฉลองหลายๆอย่างในชีวิตของ เรา
But I believe that nothing beats celebrating the very birth of Jesus Christ.
แต่ผมเชื่อว่าคงไม่มีการฉลองไหนที่จะสำคัญไปกว่าการฉลองการบังเกิดของพระเยซูคริสต์
And so we'll start looking at scriptures that talks about the birth of Jesus during this Christmas season.
ก็ในช่วงเวลานี้ในช่วงของเทศกาลคริสต์มาสเราก็อยากจะมาดูจากในข้อพระคัมภีร์ที่ได้พูดเอาไว้เกี่ยวกับการบังเกิดของพระเยซู คริสต์
And I hope that this will cause us to be reminded of the love, the grace, and the goodness of God.
และผมเชื่อว่าความจริงตรงนี้จะช่วยเป็นการย้ำเตือนกับเราถึงความรักถึงพระคุณและก็ความเมตตาของพระเจ้า
Please don't forget to share this video.
ยังไงอย่าลืมที่จะแชร์วิดีโอนี้กับคนที่เรารู้จักด้วยนะครับ
All right, the more you share, the more people will be blessed.
เพราะว่ายิ่งคุณแชร์วิดีโอตรงนี้เยอะๆผู้คนเองก็จะได้รับพระพรมากขึ้นด้วย
All right, so we'll look at Isaiah 9:6 today.
วันนี้เราจะมาดูในอิสยาห์บทที่9ข้อ6
The prophet Isaiah's ministry was hundreds and hundreds of years before Jesus was born.
ภารกิจรับใช้ของผู้เผยพระวจนะอิสยาห์ได้เกิดขึ้นหลายร้อยปีก่อนที่พระเยซูคริสต์จะบังเกิด
But the Holy Spirit uses Isaiah to bring forth prophetic words about Jesus Christ.
แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ได้ใช้อิสยาห์ที่จะเป็นการเผยพระวจนะเป็นการพยากรณ์ถึงการเสด็จมาและการบังเกิดของพระเยซูคริสต์
There's no way Isaiah can see into the future in himself.
มันเป็นไปไม่ได้เลยว่าอิสยาห์เขาจะเห็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยตัวของเขาเอง
God revealed these truths to him.
พระเจ้าต่างหากที่เป็นผู้เปิดเผยความจริงเหล่านี้กับเขา
And with such clarity And accuracy and detail.
แล้วรายละเอียดนั้นน่ะก็อย่างชัดเจนอย่างแม่นยำอย่างถูกต้องที่สุดเลย
So even in the Old Covenant,
แม้แต่ในพันธสัญญาเดิม
through these prophetic words, God was preparing his people for the coming of the Messiah.
เพราะได้ผ่านทางการเผยพระวจนะตรงนี้พระเจ้าเองก็ได้เตรียมผู้คนของพระองค์เอาไว้เพื่อที่จะต้อนรับพระเมสสิยาที่จะเสด็จมา
And so we know that all the covenants, all the events that happened in the Old Covenant
เรารู้ว่าเหตุการณ์ต่างๆหรือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในพันธสัญญาเดิมนั้น
is to prepare this world for the Savior to come.
เพื่อจะเป็นการเตรียมทุกคนในโลกนี้ให้พร้อมสำหรับการเสด็จมาของพระผู้ช่วยให้รอด
So let's read Isaiah 9:6.
ให้เรามาอ่านด้วยกันในอิสยาห์บทที่9ข้อ6
For to us a child is born, to us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace.
ด้วยมีเด็กคนหนึ่งเกิดมาเพื่อเรา มีบุตรชายคนหนึ่งประทานมาให้เรา และการปกครองจะอยู่ที่บ่าของท่าน และท่านจะเรียกนามของท่านว่าที่ปรึกษามหัศจรรย์ พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ พระบิดานิรันดร์ องค์สันติราช
There's so many titles here revealed about Jesus Christ.
ดังนั้นเนี่ยก็จะมีหลายอย่างที่เรียกว่าเป็นเหมือนพระนามของพระเยซูที่เป็นการบ่งบอกให้เห็นถึงพระองค์
It reveals his nature, it reveals his ministry.
เป็นการเปิดเผยให้เห็นถึงพระลักษณะของพระองค์หรือว่างานที่พระองค์เสด็จมา
It says, Isaiah here says, Wonderful Counselor.
เพราะตรงนี้อิสยาห์บอกว่าเป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์
What does a counselor do?
แล้วที่ปรึกษาเนี่ยมีหน้าที่ทำอะไร
Leads us in the right direction.
ที่ปรึกษาก็มีหน้าที่ที่จะนำเราไปในทิศทางที่ถูกต้อง
Shows us the way.
เปิดเผยให้เราได้เห็นถึงหนทางที่ถูกต้อง
So Jesus came to show us the way.
พระเยซูคริสต์เสด็จมาเพื่อที่จะเปิดเผยหนทางให้กับเรา
Show us the way first back to God.
เปิดเผยหนทางให้กับเราเห็นที่เราจะสามารถกลับมาหาพระเจ้าได้
And notice he's also called Mighty God.
แล้วพระองค์ยังมีพระนามว่าเป็นพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ ด้วย
And so this verse proves that Jesus is God.
ในข้อนี้ก็พิสูจน์ให้เห็นว่าพระเยซูก็เป็นพระเจ้าด้วย
Not just a good teacher,
ไม่ได้เป็นแค่ครูที่เก่งเท่านั้น
not just a philosopher,
ไม่ได้เป็นนักหลักปรัชญาที่ดีเท่านั้น
but he is mighty God.
แต่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ด้วย
Everlasting Father.
และเป็นพระบิดานิรัน ดร์
You see, he, Jesus and the Father are so one.
เห็นไหมว่าพระเยซูและพระบิดาเป็นหนึ่งเดียวกันจริงๆเราไม่สามารถที่จะแยกทั้งสองพระภาคออกจากกันได้
We cannot <laughs> really separate them. God the Father and Jesus Christ are one.
พระเจ้าพระบิดาและพระเยซูคริสต์นั้นพระองค์ทรงเป็นหนึ่ง เดียวกัน
Because they're equally God.
และมีความเป็นพระเจ้าอย่างเท่าเทียมกันด้วย
And he says here, Prince of Peace.
และในข้อนี้ยังบอกอีกว่า พระองค์นั้นมีนามว่าองค์สันติราช
Jesus is a Prince of Peace.
พระเยซูทรงเป็นองค์สันติราช
It means through him we have peace with God.
นั้นหมายความว่าโดยผ่านทางพระองค์นั้นเราจึงได้มีสันติภาพร่วมกันกับพระเจ้า
And it is through him that we experience the peace of God.
และโดยผ่านทางพระเยซูจึงทำให้เราได้รับประสบการณ์กับสันติสุขของพระเจ้า
Peace with God means
คำว่าสันติสุขหรือสันติภาพกับพระเจ้าหมายถึง
reconciliation with God.
เราได้กลับมาคืนดีกับพระเจ้าแล้ว
That the broken relationship is mended again.
ความสัมพันธ์ที่เคยแตกหักกันไปนั้นก็ได้กลับมาเป็นหนึ่งเดียวกันอีกครั้งหนึ่ง
He brought us into peace with God.
แล้วพระองค์เองได้นำเรากลับมาให้มีสันติภาพร่วมกันกับพระเจ้า
Peace of God means,
สันติสุขของพระเจ้าหมายถึง
nothing missing, nothing broken in our soul.
ไม่มีสิ่งใดที่แตกหักไม่มีสิ่งใดที่ขาดหายไปภายในจิตใจของเรา
His love, His redemption, His grace makes us whole.
ความรักการไถ่และพระคุณของพระองค์นั้นทำให้จิตใจของเราสมบูรณ์แล้ว
All these titles given to the Holy Spirit
ดังนั้นนามต่างๆที่ได้เอ่ยถึงซึ่งเอ่ยถึงพระเยซูตรงนี้โดยการดลใจของพระวิญญาณบริสุทธิ์
reveals who Jesus is
เป็นการเปิดเผยให้เห็นว่าพระเยซูทรงเป็นผู้ใด
and reveals His work for us.
แล้วก็เป็นการเปิดเผยให้เราได้เห็นถึงการงานของพระองค์ด้วย
But there's one more thing that I want to show you here that is really, really powerful.
แต่มันมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะเปิดเผยให้คุณเห็นซึ่งเป็นสิ่งที่มีพลังมากๆเลย
Notice it says the government shall be upon his shoulder.
ในข้อนี้บอกว่าการปกครองจะอยู่ที่บ่าของท่าน
Now the word government is not a bad word.
คำว่าการปกครองตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นคำที่ไม่ดีนะครับ
I know we have experienced a lot of bad governments in the world.
ผมรู้ว่าในโลกของเราเราก็เจอกับการปกครองที่มันไม่ดีเยอะแยะมากมาย
So most people have a very negative view of governments.
และเมื่อผู้คนเนี่ยได้ยินคำว่าการปกครองก็มักจะมีทัศนคติที่ไม่ดีก่อนเลย
The word government simply means
คำว่าการปกครองจริงๆแล้วก็หมายถึง
to rule for the betterment of people.
เป็นคนที่ปกครองเพื่อผลประโยชน์ของส่วนรวม
To rule for the benefit of society, right?
เพราะว่าปกครองเพื่อที่จะสร้างผลประโยชน์ให้เกิดขึ้นในสังคม
So government is God's idea.
ดังนั้นการปกครองจึงเป็นแนวความคิดที่มาจาก พระเจ้า
And did you know that when God created Adam,
และเมื่อพระเจ้าได้สร้างอาดัมขึ้นมา
when God created Adam and Eve,
เมื่อพระเจ้าได้สร้างอาดัมและเอวา
and God planned to have a human race under his government.
พระเจ้าเองก็ตั้งใจที่อยากจะให้มนุษย์ทุกคนเนี่ยอยู่ภายใต้การปกครองของเขา
God wanted human life to be ruled by him.
เพราะพระเจ้าต้องการให้ชีวิตของมนุษย์เนี่ยได้อยู่ภายใต้การปกครองโดยพระเจ้า
Because God is a perfect, good, loving, faithful king.
เพราะพระเจ้าทรงเป็นกษัตริย์ที่สัตย์ซื่อเต็มไปด้วยความรักเต็มไปด้วยความเมตตา
And so God created man to be under the government of heaven.
พระเจ้าจึงได้สร้างมนุษย์ขึ้นมาเพื่อจะอยู่ภายใต้การปกครองของ สวรรค์
And when Adam made the wrong choice,
แต่เมื่ออาดัมได้ตัดสินใจผิดพลาด
he came under the wrong government.
ทำให้เขาเองก็ตกไปอยู่ภายใต้การปกครองของอีกกลุ่มหนึ่งอีกผู้หนึ่ง
Under the rule of the kingdom of Satan, the kingdom of darkness.
ซึ่งไปอยู่ภายใต้การปกครองของซาตาน ซึ่งเป็นอาณาจักรแห่งความมืด
And so all these covenants and the story of God we see in the Old Covenant
พันธสัญญาต่างๆ แล้วก็เรื่องราวของพระเจ้าที่เราเห็นในพันธสัญญาเดิม นั้น
is to redeem man back into the government of heaven.
เพื่อที่ต้องการจะไถ่มนุษย์กลับมาอยู่ภายใต้การปกครองของสวรรค์อีกครั้งหนึ่ง
So Jesus came
พระเยซูเสด็จมา
preaching the kingdom of God.
และพระองค์เองก็ได้ประกาศถึงแผ่นดินของพระเจ้า
What does the word kingdom mean?
คำว่าแผ่นดินตรงนี้หมายถึง อะไร
It means rule and reign.
หมายถึงว่าเป็นแผ่นดินที่มีผู้ปกครองและครอบครอง
See, Jesus came to restore man back to the government of God.
เพราะพระเยซูเสด็จมาเพื่อที่จะไถ่มนุษย์กู้คืนมนุษย์กลับมาอยู่ภายใต้การปกครองของ พระเจ้า
We were under the wrong rule.
เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราเคยอยู่ภายใต้การปกครองที่ไม่ดี
The rule of sin,
เป็นการปกครองของความ บาป
the rule of darkness,
แล้วก็ความมืดก็ปกครองอยู่เหนือชีวิตของ เรา
the rule of Satan.
ซาตานเองก็ปกครองอยู่เหนือ ชีวิตของเรา
And Jesus came to deliver us from that government.
และพระเยซูมาเพื่อจะช่วยเราให้หลุดพ้นจากการปกครองแบบนั้น
That's why Isaiah prophesied about his ministry and his work.
อิสยาห์จึงได้มีการเผยพระวจนะเกี่ยวกับพันธกิจรับใช้หรือว่าการงานของพระองค์ด้วย
And he said, the government shall be upon his shoulder.
และเขาบอกการปกครองจะอยู่ที่บ่าของท่าน
Did you know that through the redemptive work of Jesus Christ,
คุณรู้ไหมว่าโดยผ่านทางการไถ่ของพระเยซูคริสต์
when people believe in Jesus Christ,
เมื่อผู้คนตัดสินใจเชื่อในพระเยซูคริสต์
they break free from the government of darkness
เขาเองก็หลุดพ้นออกมาจากการปกครองของความมืด
and they come into the government of light,
และตอนนี้เขาเองมาอยู่ภายใต้การปกครองของความสว่าง
where God rules and reigns over our lives,
ซึ่งเป็นสถานที่เป็นแผ่นดินที่พระเจ้าเป็นผู้ปกครองและครอบครองอยู่เหนือชีวิตของเรา
where Jesus is Lord and Savior over our lives.
และพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอดเหนือชีวิตของเรา
And remember this,
และอย่าลืมนะครับว่า
the government of light never fails.
การปกครองแห่งชีวิตของเราซึ่งเป็นพระเจ้านั้นไม่เคยล้มเหลว
And it is the most powerful government.
แล้วก็ถือว่าเป็นการปกครองที่มีพลังมีอำนาจที่สุดด้วย
And that's why our lives are governed by the Holy Spirit.
ชีวิตของเราจึงได้รับการปกครองไว้โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์
Our lives are governed by the truths of the gospel.
ชีวิตของเรานั้นถูกปกครองไปด้วยความจริงจากถ้อยคำของ พระเจ้า
And that's how we live in victory in the world.
และนี่ก็คือวิธีที่ทำให้เราดำเนินชีวิตอย่างมีชัยชนะบนโลกนี้ ได้
And that's how we enter into a glorious eternity.
และก็ยังทำให้เราสามารถที่จะก้าวเข้าไปสู่ชีวิตนิรันดร์ตลอดไป
Thank God for Jesus.
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระเยซู คริสต์
Thank God that He came
ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงเสด็จมา
so that we can be part of the kingdom of light.
เพื่อที่เราเองจะได้มาเป็นส่วนหนึ่งในอาณาจักรแห่งความสว่าง
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, we thank you for Jesus Christ.
พระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับพระเยซู คริสต์
We thank you for this great redemption.
เราขอบคุณสำหรับการไถ่ที่ยิ่งใหญ่นี้
Thank you that you have made us to be part of your kingdom.
และขอบคุณที่พระองค์ได้ทำให้เราเป็นส่วนหนึ่งในอาณาจักรของพระองค์
That we're no longer ruled by darkness,
ที่เราเองจะไม่ได้ถูกความมืดใดๆปกครองเหนือชีวิตอีกแล้ว
but we are under your government of light.
แต่เรานั้นอยู่ภายใต้การปกครองแห่งความสว่างของพระองค์
Thank you for a victorious life
ขอบคุณพระองค์สำหรับชีวิตแห่งชัยชนะ
and a glorious eternity.
และชีวิตที่เปี่ยมไปด้วยสง่าราศีตลอดไปเป็นนิจนิรันดร์กาล
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. Well, God bless you. Have a wonderful day.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ และขอให้มีความสุขมากๆในวันนี้